ตัวอย่างนี้นะคะ ตัวอย่าง สี่จุดสี่เก้า เนี่ยเป็นตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างการประยุกต์ใช้นะคะ ก็คือเขาให้เราหาระยะทางที่สั้นที่สุดจากจุด หนึ่ง ศูนย์ ลบสอง ไปยังระนาบ x บวก สอง วาย บวก z เท่ากับสี่นะคะ ก็คือถ้าเกิดเราใช้ความรู้เดิมจากที่เราเรียนในบทก่อนหน้านี้นะคะ เราจะสามารถที่จะหาระยะทางนะคะ ระยะห่าง ระหว่างจุด พี หนึ่ง ใช่ไหม ที่มีค่าเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง z หนึ่ง ใช่ไหมคะ กับระนาบ ax บวก by บวก cz เท่ากับ d เนี่ยนะคะ ก็คือเราจะได้ว่าระยะห่างนะคะ ถ้าสมมุติเราให้เป็น d d ตัวเล็กแล้วกันเนาะ d จะมีค่าเท่ากับขนาดของ ax หนึ่งบวก by หนึ่งบวก cz หนึ่งนะคะ ลบ b หารด้วยรากที่สองของ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองบวก c ยกกำลังสองนะคะ ซึ่งถ้าเป็นข้อนี้ถามว่าเราได้เลยไหมนะคะ มันก็ได้เหมือนกันนะคะ เราก็แทนค่าลงไปก็จะเป็น a ของเราคือหนึ่ง b คือสอง c คือหนึ่งนะคะ แทนลงไป สองคูณ x ก็คือหนึ่งนะคะ บวก b นะคะ ก็คือสอง y หนึ่งก็คือศูนย์ บวก c ก็คือหนึ่งนะคะ z หนึ่งก็คือลบสอง ลบ d ก็คือลบสี่นะคะ หารด้วยรากที่สองของหนึ่งยกกำลังสองบวกศูนย์ อ่า โทษทีนะคะ บวกสองยกกำลังสอง บวกหนึ่งยกกำลังสอง อ่ะ คำนวณออกมานะคะ ก้อนข้างบนก็จะมีค่าเป็นสองลบสองก็หมดไปเหลือลบสี่นะคะ ค่าสมบูรณ์ของลบสี่ก็คือได้สี่เนาะ ตัวส่วนก็จะมีค่าเป็นสี่บวกสองก็เป็นหกนะคะ เป็น square root หก อ่ะ ก็คือเราได้ระยะห่างเป็นสี่ส่วน square root หกนะคะ อันนี้คือเราใช้วิธีการคำนวณนะคะ โดย โดยใช้สูตรจากบทก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะทำโดยใช้วิธีการหาค่าสูงสุดต่ำสุดนะคะ อ่ะ เราก็คือใช้เป็นวิธีที่สองนะคะ การหาค่าสูงสุดต่ำสุดก็สามารถทำได้เหมือนกัน ระยะทางที่สั้นสุดก็คือ หาค่าต่ำสุดถูกไหมคะ หาค่าต่ำสุดของระยะห่างใช่ไหม ระหว่าง จุด เราก็ให้เป็น พี หนึ่ง เหมือนกันเนาะ หนึ่ง ศูนย์ ลบสอง นะคะ ไปยังจุดใดๆ บนระนาบ x บวก สอง y บวก z เท่ากับ สี่ เนาะ อ่ะ วิธีการก็คือเราก็แค่หาระยะห่างระหว่างจุด สอง จุดเท่านั้นเอง ถูกไหมคะ จุดใดๆบนระนาบเนี่ยเราก็ให้เป็นจุด x y z ใช่ไหมคะ ที่สอดคล้องกับ สมการ x บวก สอง y บวก z เท่ากับ สี่ ถูกไหม ก็คือเรากำหนด x y นะคะ เราแทนค่า z ตาม x กับ y มันก็จะได้ค่าตามมาเนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้นครูก็จะใช้ว่าระยะห่างของเราก็คือ d เหมือนกันนะ ใช้เป็น d เล็กอ่ะ d เล็กเป็นระยะห่างก็จะมีค่าเท่ากับ รากที่สองใช่ไหมคะ ของ x ลบหนึ่งยกกำลังสองบวก y ใช่ไหมคะ y ลบศูนย์เนาะ ก็เป็น y เฉยๆ ยกกำลังสองบวก z บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เราก็จะแทนความสัมพันธ์เนาะ คือตอนนี้ฟังก์ชันที่เราที่เราสามารถหาค่าสูงสุดต่ำสุดได้เนี่ย มันจะมีแค่ตัวแปรก็คือ x กับ y ใช่ไหม เราถึงจะใช้วิธีการของอนุพันธ์ดับที่สองได้ เพราะนั้นเราสามารถที่จะลดตัวแปร z ได้โดยใช้ความสัมพันธ์จากสมการนี้นะคะ เพราะฉะนั้นค่าของฟังก์ชัน d ก็จะเหลือเป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองบวก y กำลังสองบวก z z ของเราก็สามารถแทนเป็น สี่ลบ x ลบ สอง y ใช่ไหมคะ แล้วก็บวกสองลงไป ยกกำลังสองนะคะ จัดรูปให้ดีนะคะ จัดรูป ถ้าเราจัดรูปมันก็จะช่วยให้ มัน group term ได้ แต่ว่าถามว่าไม่จัดได้ไหม เพราะว่าเดี๋ยวเรามาหาอนุพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่จัดก็ได้นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นครูไม่จัดแล้วกัน ไม่จัด เพราะว่ารู้สึกว่าจัดไปมันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะคะ แต่ฟังก์ชันตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นฟังก์ชันที่เป็นสมการกำลังรากที่สองเนี่ย เวลาเราไปหาอนุพันธ์ เวลาเราไปหาจุดวิกฤตมันจะยุ่งยากมากนะคะ ครูก็เลยจะใช้เป็นฟังก์ชันยกกำลังสองของ สิ่งที่เราต้องการแล้วกันเนาะ ก็คือ ฟังก์ชันที่เราจะหาเนี่ยจะเป็นค่าของ d ยกกำลังสองนะคะ เราก็จะได้เป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองบวก y ยกกำลังสอง บวก สี่ลบ x ลบ สอง y บวกสองเนาะ ก็เป็นหกได้ไหม อ่ะก็จะเป็น หก นะคะ ลบ สอง y ยกกำลังสองนะคะอ่ะพอฟังก์ชันเหลือเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะครูให้ตัวนี้คือ f x y แล้วกันใช่ไหมเราก็จะชินนิดหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น f x y จะมีค่าเท่ากับ d ยกกำลังสองเพราะฉะนั้นพอเราได้ f x y มาปุ๊บเราก็เอาไปถอดรากที่ รากที่สองเราก็จะได้ d นั่นเองนะคะอ่ะ เราได้ค่า f x y ละทีนี้ สิ่งที่เราต้องหาก็คือจุดวิกฤตถูกไหมคะเราก็คือหาจุดวิกฤต fx เท่ากับศูนย์แล้วก็ fy เท่ากับศูนย์นะคะอ่าเราหาอนุพันธ์ก่อน diff f เทียบ x นะคะ diff ก้อนแรกก็จะเป็นสองคูณ x ลบหนึ่งเนาะ diff ไส้ก็จะได้หนึ่ง diff y กำลังสองเทียบ x ได้ศูนย์ diff ก้อนหลังนะคะก็จะเป็นสองของหกลบ x ลบ สอง y นะคะ diff เทียบ x นะคะก็ได้ลบหนึ่งอ่าจัดรูปนิดนึงนะคะตอนนี้ต้องกระจายละนะคะ ก็จะเป็น สอง x ลบสอง ก้อนหลังก็จะเป็นลบสองนะคะคูณกับหก ตัวนี้กับตัวนี้คูณกันเป็นลบสองนะคะคูณกับหกก็เป็นลบสิบสี่เอ่อสิบสองนะคะ แล้วก็ ลบสองคูณกับลบหนึ่งก็ลบลบหนึ่ง x ก็จะเป็นบวก สอง x นะคะแล้วก็ลบสองคูณกับลบ สอง y ก็จะเป็นบวก สอง y นะคะ เพราะฉะนั้นสมการที่หนึ่งก็จะอยู่ในรูปของ รวมนิดนึงก็จะเป็น สี่ x บวก สอง y ลบสิบสี่นะคะเพราะนั้นสมการที่หนึ่งก็คือ สี่ x บวก สอง y ลบสิบสี่เท่ากับศูนย์นะคะอ่านี่คือสมการที่หนึ่ง เดี๋ยวค่อยเขียนทีเดียวดีกว่าโทษที หาอนุพันธ์อีกอันหนึ่งดีกว่า diff f เทียบ y นะคะทำนองเดียวกันนะคะเราไป diff ตัวนี้นะคะฟังก์ชันนี้ ไฮไลท์ไว้นะคะ diff f เทียบ y ก็จะกลายเป็น สอง y นะคะแล้วก็ diff ก้อนหลัง ก็จะเป็น สอง u ถูกไหมหกลบ x ลบ สอง y diff เอ่อลบ สอง y เทียบ y ก็จะได้ลบสองนะคะอ่ะจัดรูปนะคะก็จะกลายเป็น สอง y ตัวนี้เป็นลบสี่คูณหกก็เป็น ลบยี่สิบสี่ ลบสี่คูณลบ x ก็เป็นบวก สี่ x ลบสี่คูณกับลบ สอง y ก็จะกลายเป็น แปด y นะคะรวมกันก็จะกลายเป็น สี่ x บวก สิบ y ลบ ยี่สิบสี่ อ่า อันนี้คือ fx กับ fy นะคะ ต่อไปเราจะต้องทำให้ fx fy เท่ากับศูนย์เราแก้ระบบสมการเพื่อหา x กับ y เนาะ อ่า เราก็จะได้เป็น สี่ x บวก สอง วาย ลบ สิบสี่ เท่ากับศูนย์ สมการที่หนึ่ง สมการที่สองก็คือ สี่ x บวก สิบ วาย ลบ ยี่สิบสี่ เท่ากับศูนย์ เป็นสมการที่สองนะคะ ครูเห็นอย่างนี้แล้วครูเอาสมการที่สองลบสมการที่หนึ่งก็จะง่ายเลยนะคะ เพราะว่าจะกำจัด x ออกไปนะคะ ก็จะได้ สี่ x ลบ สี่ x ก็จะเป็นศูนย์นะคะ สิบ วาย ลบ สอง วาย ก็จะเหลือ แปด วาย นะคะ ลบ ยี่สิบสี่ ลบด้วยลบ สิบสี่ ก็เหลือ ลบ สิบ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ y เท่ากับ สิบส่วนแปดนะคะ หรือ ห้าส่วนสี่ นั่นเอง อ่ะ ต่อไป หา x นะคะ หา x ก็คือเราจะแทน y เท่ากับ ห้าส่วนสี่ เนี่ย ลงไปในข้อสมการที่หนึ่ง หรือสมการที่สอง ก็ได้นะคะ ครูเลือกแทนลงไปในสมการที่หนึ่ง แทน y เท่ากับ ห้าส่วนสี่ ลงในสมการที่หนึ่ง ก็จะได้ สี่ x บวก สอง วาย ก็คือ ห้าส่วนสี่ ลบ สิบสี่ เท่ากับศูนย์นะคะ อ่ะ ตัวนี้ ก็จะเป็น สี่ x นะคะ ค่าคงที่เราก็จัดการไปไว้อีกฝั่งหนึ่งเนาะ สิบสี่ ลบ ตอนนี้เหลือ ห้าส่วนสอง ละนะคะ อ่ะ ครูมาต่อบรรทัดข้างล่างนะคะ ก็จะได้เป็น สี่ x เท่ากับ สิบสี่ ก็คือ ยี่สิบแปดส่วนสอง นะคะ ยี่สิบแปด ลบ ห้า ก็เหลือ ยี่สิบสาม ส่วนสอง นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ x เท่ากับ ยี่สิบสาม ส่วนแปด ถูกไหมฮะ อ่า ก็คือเอา สี่ ไปหารอีกก็เลยเป็น ยี่สิบสาม ส่วนแปด นะคะ เพราะฉะนั้นจุดวิกฤต ก็คือ ยี่สิบสาม ส่วนแปด กับ ห้า ส่วนสี่ เนาะ อาจจะคิดเลขยากนิดนึงนะคะ อ่ะ พอเราได้จุดวิกฤตแล้วเราก็ไปทดสอบที่อนุพันธ์อันดับที่สองอ่า แล้วก็ต้องไปหาอนุพันธ์อันดับที่สองเทียบ x นะคะ เมื่อกี้เราหาและอนุพันธ์อันดับที่หนึ่งเทียบ x ได้ สี่ x บวก สอง วาย ลบ สิบสี่ ดิฟเทียบ x ก็จะได้ สี่ เฉยๆนะคะ Diff y เทียบ y สองครั้ง diff f เทียบ y ได้ สี่ x บวก สิบ y นะคะ ลบ ยี่สิบสี่ ก็คือจะได้ สิบ f x y จะเท่ากับ f y x เนาะอ่ะไปดูก่อน diff f เทียบ x และ diff เทียบ y ได้ สอง นะคะ diff f เทียบ y แล้ว diff เทียบ x อ้าวไม่เท่ากัน งานเข้าละ